Здесь нету ни боли, ни дрожи в руках. Мы это впитали с азартом в глазах.
สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะคุยนะครับซึ่งเป็นคือช่วงนี้ก็เป็นช่วง วันศาสตร์เดือนสิบนะครับของภาคใต้ก็ หลายๆคนก็ เดินทางนะครับไป ไปบ้านเกิดของตัวเองนะครับไปรู้จัก ไปสร้างความสัมพันธ์กับเครือญาตินะครับของตนเอง แต่ละคนเสร็จภารกิจแล้วก็กลับมานะครับซึ่ง ในวันสองวันที่ผ่านมานี้ก็มีเรื่องใหญ่นะครับที่ เรื่องใหญ่สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นข้อถกเถียงกันมานานนะครับแต่ว่า คือ เราก็ไม่ค่อยเอามา ศึกษาสนใจพิจารณาดูนะครับซึ่ง ข่าวเมื่อวันสองวันก่อนนะครับ คือ คืออดีตรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานนะครับ นายพิชัยนริพพันธ์นะครับ ก็ ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ในการวิเคราะห์ คือวิเคราะห์เกี่ยวข้องกับว่า ว่าประเทศไทยเนี่ยมีการขยายตัวเศรษฐกิจต่ำสุด เมื่อเทียบประเทศเพื่อนบ้านมาต่อสองปีแล้วก็คิดว่าอาจจะ ตกต่ำไปในอนาคตด้วยนะครับแล้วก็แบงก์ชาติก็ บอกว่าการลงทุนของต่างประเทศในหกเดือนเนี่ย ปีนี้หายไปเกือบหมดและต่ำสุดในรอบสิบปีและหลังจากปีที่แล้วที่หายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และการส่งออกก็ตกต่ำในรอบหกปีอีกทั้งมีการว่างงานสูงสุดในรอบห้าปี การเติบโตที่ฟื้นฟูจาก ศูนย์จุดเจ็ด มาเป็น สามจุดสอง นั้นน่ะ ดูเหมือนกับว่ามันมันดีขึ้นแต่ว่าศักยภาพของประเทศนั้นก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ในในการนำมาใช้แล้วก็รวมถึง การฟื้นฟู รวมถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะที่มาจากการส่งออกและก็การลงทุนเนี่ย อาจจะ อาจจะทำไม่ได้ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตามศักยภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่ที่ ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันนะครับระหว่าง ระหว่างทีมเศรษฐกิจนะครับของ ของอดีตรัฐบาล นะครับแล้วก็ทีมเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ซึ่งในส่วนนี้ ก็มองว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นนะ ของการ การการเติบโตทางเศรษฐกิจเพื่อการส่งออกทำได้ยากนะครับ แต่ว่า ทีมเศรษฐกิจในรัฐบาลปัจจุบันนั้นก็มองว่า ให้มีความเชื่อมั่นต่อต่อรัฐบาลสักหนึ่งปีแล้วก็คิดว่า เศรษฐกิจนั้นก็จะเติบโตนะครับซึ่งซึ่งซึ่งในตรงนี้ก็ก็ ก็เหมือนกับว่ารัฐบาลขอความเห็นใจนะครับจากประชาชนแล้วก็ ให้รู้สึกว่าประชาชนต้องต้องมีความเชื่อถือรัฐบาลแล้วก็ถ้ามีความเชื่อถือแล้วเศรษฐกิจก็เติบโตแต่ว่า ในแง่ของ ในแง่ของการวิเคราะห์ตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นว่า ปรากฏการณ์ตรงนี้ก็ก็เป็นเป็นข้อถกเถียงกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งเลยก็คือว่า ทีมงานเศรษฐกิจคือ นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยมองว่าการที่ไทยพึ่งพึ่งพาการส่งออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ ควรจะลด คือควรจะลดการพึ่งพาการส่งออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หันมา หันมาพัฒนา Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ โดยเชื่อว่าถ้ามีเทคโนโลยีที่สูง ขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับแต่ว่าอีกมุมมองหนึ่งก็มองว่าการพึ่งพาเศรษฐกิจ ด้วยการท่องเที่ยวและก็การใช้จ่ายโดยภาครัฐนั่นน่ะไม่สามารถที่ทำให้เศรษฐกิจของไทยเติบโตได้เพราะ เพราะ เศรษฐกิจของไทยนั้นน่ะพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยปัญหาก็คือว่าการเพิ่ม การเพิ่ม การลงทุนและก็การเพิ่มการขยายตัวทางเศรษฐกิจด้วยการส่งออกนั้น รัฐบาลยังมีข้อจำกัดในการทำงานอยู่แล้วก็ พูดง่ายๆว่า ถ้าใช้แนวทางของการพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักนั้นก็จะให้คำตอบที่ที่ชัดเจนกว่าแต่ผมผมกลับมองว่า แนวคิดทั้งแนวคิดทั้งสองแนวคิดเนี่ยระหว่าง ระหว่าง ระหว่างทีม ทีมอดีตรัฐบาลแล้วก็ทีมรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย ต่างต่างเจอปัญหาด้วยกันนะครับอย่างที่เราเคยคุยกันว่า ในปัจจุบันนั้นเนี่ยกำลังซื้อกำลังซื้อ ไม่ไม่มีกำลังซื้อทางเศรษฐกิจไม่มีกำลังกำลังซื้อทางเศรษฐกิจคือ คือของ ของยุโรปและก็ของ สหรัฐอเมริกานะครับไม่มีกำลังซื้อและก็อันที่สองก็คือ เศรษฐกิจ เศรษฐกิจ คือหมายถึงว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นน่ะ ต้องมา พิจารณาใหม่ ว่า ถ้า ถ้าไม่มีการกำลังซื้อเกิดขึ้น อ ของประเทศที่เป็นคู่ค้าหลักของเราเนี่ยการเติบโตทางเศรษฐกิจจะทำได้มีวิธีการยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าทีมทีมเศรษฐกิจ ของรัฐบาลชุดนี้พยายามที่จะพูดถึง การพัฒนาตลาดภายในแต่ว่า อีกทีมหนึ่งพูดถึง การพัฒนาตลาดต่างประเทศนะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่ผมบอกคือพอคิดอย่างนั้นพอคิดว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการผลิตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย โดยที่ไม่เชื่อมโยงกับตลาดภูมิภาคเนี่ย ก็จะมองว่าการผลิตของของเรานั้นอยู่ในเมืองไทย ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับกับเรื่องของโครงสร้าง โครงสร้าง โครงสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ของต่างประเทศ พอเราคิดอย่างนั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาว่าถ้าถ้าเราจะส่งออกไปต่างประเทศเราก็ต้อง ผ่าน ผ่านอะไรครับผ่านระเบียบพิธีการต่างๆของต่างประเทศ ผู้ค้าแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ เกิดปัญหาตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ไม่ไม่ว่าจะไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขตการค้า แล้วก็สกุลเงินที่ใช้แล้วก็รวมถึง การเลือกพื้นที่ ที่มีความสามารถในการผลิตแล้วก็ที่มี อะไรอ่ะที่มีเทคโนโลยีชั้นเลิศของเราอ่ะที่จะเป็นตัวแทนของคลัสเตอร์นะครับซึ่งซึ่งซึ่งทั้งสองสองแนวคิดเนี่ยดูเหมือนกับว่า พยายามพยายามจะหาคำตอบ ของตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเราถ้าเราพัฒนาตลาดภายในแล้วก็ ทำโมเดล Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ย ให้มีเทคโนโลยีสูงขึ้นเนี่ยคำถามก็คือว่า เราจะรู้ได้ไงว่าเทคโนโลยีที่เรามีอยู่นั้นเนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่เลือกคลัสเตอร์ที่ดีเด่นของโลกนะครับเพราะเนื่องจากว่า เพราะเพราะเนื่องมาจากว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปกำหนดว่าเราอยู่ในตลาดตลาดภูมิภาคกลุ่มไหน ตลาดโซนไหนของการแบ่งงานอันนี้ อันนี้คือคือคือปัญหาใหญ่คือปัญหาใหญ่คือหมายความว่าถ้าเราจะขยายพื้นที่ทางด้านทางด้านการค้าถ้าเราขยายพื้นที่ทางด้านการค้าก็นั่นก็หมายถึงว่าเราต้องไปทำข้อตกลงกับประเทศ กับประเทศอื่นที่เราจะขยายพื้นที่การค้าได้ คราวนี้ถามว่าการไปทำข้อตกลงขยายพื้นที่การค้ากับประเทศอื่นที่จะทำให้เกิดการขยายทางการค้าได้นั้นก็หมายถึงว่าเราต้องไปตกลงเขตการค้ากับประเทศนั้นแล้วแล้ว แล้วกลุ่มประเทศนั้นเนี่ย ก็จะทำการใช้กฎระเบียบในการปกป้องสินค้าของประเทศอื่นไม่เข้ามาแข่งขัน เมื่อเมื่อเมื่อเราผ่านจุดนั้นเนี่ย เราจึงสามารถที่จะแบ่งงานหรือว่าเลือกเทคโนโลยีที่ที่เราจะใช้ในการผลิตว่าเราจะเลือกเทคโนโลยีที่ดีเด่นที่เป็นตัวแทนคลัสเตอร์ในการแบ่งงานใน ในตลาดที่เราไปมีข้อตกลงกันเนี่ย ในเทคโนโลยีตัวไหน ดังนั้นในการพัฒนาเทคโนโลยี โดยโมเดล สี่จุดศูนย์ เนี่ยโดยที่ไม่ไม่ได้กำหนดตลาด ตลาดร่วมของของเราขึ้นมาที่จะแบ่งงานนั่นน่ะก็สุดท้าย เมื่อเข้าไปสู่การแข่งขันเนี่ยเราก็จะไม่สามารถจะแข่งขันได้เพราะเนื่องมาจากว่าการแบ่งงานตรงนั้นเน่ยเป็นการแบ่งงานภายในประเทศของเราไม่ได้แบ่งงานในตลาดภูมิภาคหรือว่าตลาดร่วมกับประเทศอื่น ซึ่งตรงนี้ ถ้าเราไปดูตัวเลข ของของของการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ย ของประเทศที่เป็นคู่ค้ากันเนี่ยในตลาดร่วมเนี่ยเราจะเห็นแนวโน้มที่ดีว่า ไม่ว่าจะเกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่ว่ามูลค่าการ มูลค่าทางการค้านั้นก็เพิ่มขึ้นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มูลค่าการค้าเพิ่มขึ้นนั้นน่ะก็มาจากว่าการแบ่งงานการทำการแบ่งงานการทำในตลาดร่วมแล้วก็ใช้เทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีที่ ที่โดดเด่นของตัวเองนะในการค้า แล้วก็ทำให้เกิดอะไรครับคลัสเตอร์ของตัวเอง ฉะนั้นเนี่ย แนวคิดแนวคิดที่ที่ไปเกี่ยวกับว่า เราต้องส่งสินค้าไปต่างประเทศนั้นนะ สนับสนุนการค้าต่างประเทศแล้วก็เพื่อให้เพิ่ม ยอดจำหน่ายนั่นนะ ยังไม่สมบูรณ์แบบถ้าถ้าถ้าไม่ได้มีการแบ่งแบ่งงานการทำในตลาดร่วม แต่ว่าการแบ่งงานการทำในตลาดร่วมมันเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าการแบ่งงานการทำในประชาคมอาเซียนอย่างที่เรา เราเจอกันมาหลายหลายปีแต่หมายถึงว่า หมายถึงว่าสมมติว่าประเทศไทยนั้นไปเป็นสมาชิก ของตลาดร่วมกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งขึ้นมา หมายถึงว่า สมาชิกนั้นน่ะ ได้มอบหมายภาระหน้าที่ ด้านเทคโนโลยีที่เรามีความโดดเด่น แล้วก็เทคโนโลยีดังกล่าวนั้นเป็นตัวแทนคลัสเตอร์อุตสาหกรรมขึ้น แล้วก็ก็ทำให้อะไรครับเกิดแรง เกิดแรงดึงดูดในการลงทุน จากต่างประเทศที่เป็นสมาชิก ในตลาดร่วมนั้นแล้วก็ส่งสินค้าไปจำหน่ายในตลาดร่วมซึ่งจะมีพื้นที่ที่ขยายเพิ่มขึ้นคือคือเป็นตลาดภายในที่ที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น จึงจะทำให้เกิดการขยายตัวทางการค้าในยุคปัจจุบันแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นแนวคิดแบบ ผลิตสินค้าแล้วก็ส่งออกแล้วก็ไปแข่งขันในเรื่องของราคาต้นทุนอะไรต่างๆซึ่งแนวคิดดังกล่าวนั้นน่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนั้นนะผมคิดว่าเป็นแนวคิดที่ขาดมุมมองในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์และภูมิเศรษฐศาสตร์และก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรากระตุ้น การเติบโตการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้ยากอันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการเคลื่อนไหวของการเคลื่อนย้ายของทุนการเข้าไปมีส่วนร่วมในการกระจายรายได้ในมูลค่าผลิตภัณฑ์นั้นน่ะต้องมาจาก การแบ่งงานกันทำ อย่างที่ Smith บอก คือหมายถึงว่าตลาดภายในตลาดการผลิตสินค้านั้นไม่ได้เป็นความหมายของตลาดสินค้าภายในประเทศแต่เป็นตลาดสินค้า ที่เรามีข้อตกลงร่วมกันในในภูมิภาคซึ่งในส่วนนั้นน่ะ หากเทคโนโลยีดังกล่าวนั้นโดดเด่นจริงในในในกลุ่มคลัสเตอร์สมมติว่าเช่นในประเทศไทยเทคโนโลยีโดดเด่นทางด้านคลัสเตอร์อุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปยกตัวอย่างนั่นก็หมายถึงว่าประเทศไทยนั้นรับภาระหน้าที่ในการผลิตสินค้า ซึ่งในส่วนนั้นน่ะก็กลายเป็นว่าเราจะมีความได้เปรียบในการจำหน่ายสินค้าไปสู่ตลาดร่วมที่เราเป็นสมาชิก ดังนั้นเนี่ย แนวแนวคิดที่เป็นข้อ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 พิพาทกันหรือว่าข้อขัดข้อโต้แย้งกันเนี่ยระหว่าง ระหว่างระหว่าง ทีมงานเศรษฐกิจอดีต รัฐบาลชุดก่อนกับรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ย ในการในการหาคำตอบจุดเติบโตทางทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย จุดเติบโตทางทางเศรษฐกิจหรือว่าเทคโนโลยีที่โดดเด่น ในระดับโลก ในอุตสาหกรรมคลัสเตอร์ที่จะเกิดขึ้นมานั้นน่ะ เกิดขึ้นมาจากพื้นฐานของ ตลาด ของตลาดภายในประเทศอย่างเดียว จำเป็นที่ต้องเกิดขึ้นมาจากพื้นฐานของการแบ่งงานกันในตลาดร่วม โดย โดยได้ถูกกำหนดมาจากหน้าที่ของเทคโนโลยีที่มีความได้เปรียบในการผลิตและเมื่อนั้นก็จะสามารถที่จะกำหนด อะไรอะการขายตัวทางการค้าภายในกลุ่มแล้วก็ปกป้องไม่ให้ สินค้าของประเทศอื่นที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนั้นเข้ามาแข่งขันแล้วก็จะทำให้ อะไรอะมูลค่าการค้าการค้าของเรานั้นขยายตัวขึ้นนะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหม่ในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ภูมิเศรษฐศาสตร์ซึ่งในส่วนของบ้านเรานั้นเนี่ย แม้ว่าเราพยายามทำเรื่อง ภูมิเศรษฐศาสตร์แต่ว่าการนำเครื่องไม้เครื่องมือในการนำมาใช้ในการขยายตัวทางการค้า เรายังทำได้ได้น้อยนะครับและที่สำคัญก็คือว่า เทคโนโลยีที่ใช้นะครับเทคโนโลยีที่ใช้ ของของสมาชิกนะครับ หมายถึงว่าการการแบ่งแยกการแบ่งการแบ่งการแบ่งงานการทำแล้วก็การเอาเทคโนโลยีที่โดดเด่นนั้นมาเป็นภารกิจของการประกันการผลิตสินค้าที่มีความสามารถในการแข่งขันในตลาดร่วม ก็ยังไม่ค่อย คือหมายถึงว่าโครงการโครงการที่ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวในโซ่มูลค่าของการผลิตซ้ำนั้นน่ะ ยังทำกันน้อยมากวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับตามที่เป็นข่าวนะครับแล้วยังไงถ้าผู้ชมเขียนมานะครับ ตามผู้ชมถามมานะครับก็ผมก็จะให้คำตอบในเรื่องต่อไปที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับขอบคุณมากครับสำหรับ การพูดคุยวันนี้ขอบคุณครับ
Ни боли, ни дрожи в руках, мы это впитали с азартом в глазах. Мы парни в беретах.